เที่ยวเมืองไทยไม่จำเป็นต้องแพงหมู่บ้านดีๆหลายแหล่งให้คุณไปลองชื่นชม เสน่ห์ที่เราอยากให้ลองสัมผัสลองเที่ยวลองเดินตลาดเอกลักษณ์วิถีไทย ไปชมฟ้อนรำชาวบ้านทำอาหารขบวนแห่งดงามวัฒนธรรมล้ำค่า หัตถกรรมจากภูมิปัญญา ที่สั่งสมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเที่ยวกันได้ทั้งปีเหนือกลางอีสานใต้เช็คอินให้โลกรู้หมู่บ้านเฮาสวยมีมากมายเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิถี บางคนอยากไปเที่ยวไกลที่สุดไปถึงเส้นศูนย์สูตรลองล้อลัติจูดดันโดนไป แต่เที่ยวเมืองไทยยังไปไม่หมดอยากให้ลองเที่ยวชนบทลองแลไหม ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมีมิตรไมตรีบ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ ต้องเข้ามาลองสัมผัส เที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทย เที่ยวชุมชนยนต์วิถี
การทำงานของชุมชนนะครับ ชุมชนเราเชื่อเรื่องของการนำร่วมนะครับ นำร่วมก็คือทุกภาคส่วนที่ในชุมชนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เด็กเยาวชนไปถึงแกนนำชุมชนกลุ่มอาชีพ ไปจนถึงครูภูมิปัญญาหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนเนี่ยทุกคนล้วนแต่เป็นคนที่จะต้องมาช่วยกันนำของชุมชนเราเนี่ยเรามีเป้าหมายเดียวนะครับขับเคลื่อนงานมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยก็คือความสุขร่วมของคนในชุมชนบนวิถีวัฒนธรรมไทยเบิ้งบ้านโคกสลุง ชุมชนเรามีคำขวัญว่านะครับผักขาวม้างามถุงย่ามสวยล้อมด้วยพนังกั้นน้ำแหล่งวัฒนธรรมไทยเบิ้ง เขาบอกว่าจำง่ายๆ อัตลักษณ์เด่นมีสามอย่างนะครับ สำเนียงเหน่อสะพายย่ามนามสกุลต้องลงสลุง เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นนามสกุลที่ลงท้ายหรือขึ้นต้นด้วยสลุงเนี่ยแสดงว่าเป็นคนโคกสลุงแน่นอนนะครับ ที่ได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็คือเป็นอัตลักษณ์เด่นของชาวไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงนะครับ รวมทั้งภูมิปัญญาที่มีเฉพาะนะครับของโคกสลุง
ตลาดโบราณแบบบ้านบ้านลองกินอาหารแซ่บถึงใจอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาไทยสบายกระเป๋า ชาวบ้านมีมิตรไมตรี บ้านเรายังมีของดีเสน่ห์ที่เธอควรภาคภูมิใจ เที่ยวชุมชนยลวิถี